อะไรคะ
ขายขายหมูสับแล้วก็ผัดกะเพรา
แล้วก็ข้าวผัดใช่ไหมคะ
ใช่ มีข้าวผัดด้วยกับมีก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ เอาข้าวผัดอันนึงค่ะ
โอเคค่ะไปไปเอายามาสั่งข้าวผัดนะจ๊ะ
นี่ค่ะเงิน
ขอบคุณค่ะ
ยายไม่หิวค่ะ
ค่ะ
เร็วๆนะคะ
เราปาตัวกัวก่อนจ้า
อ๋อ อัน
อันนี้มันคือ มะม่วง มะม่วง
มะม่วง
มันคือหมูสับนะ
อ๋อ หมูสับหมูสับ
หมูสับ หมูสับต้องปาด
หมูสับ อันนี้อะไร อันนี้ข้าวเหรอ
ไม่ อันนี้มันคือ หมูสับแล้วก็ผัดกะเพรา แล้วก็ข้าวมันไก่ แล้วก็ข้าวข้าวผัดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ อ๋อ เอาข้าวผัดนะคะ จ่ายเงินแล้วนะคะ
เอา เอาเอาผัดกะเพราไหม
เอาผัดกะเพราไปให้ยายอีกอันหนึ่งค่ะ
หนูเสียเอาผัดกะเพราไหม
หนูไม่เอาผัดกะเพรา หนูเอาข้าวผัดค่ะ
โอเคค่ะเราลุยนี้เข้าไปก่อน
ยายแต๋วสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ยายแต๋วสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
นี่นะจ๊ะ
ไปไปไปที่ทำก๋วยเตี๋ยว
ดู
อันนี้คือที่ทำก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
ค่ะ นี่ นี่หมูสับนี่
เอา เอาก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็เอาข้าวผัดอีกหนึ่ง หนึ่งอันนะคะ
จะเอาไหน
ยายเอา ยายเอาข้าวผัดหรือเอาก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ที่เราเอาก๋วยเตี๋ยว
เอ้ยไม่ใช่ ยายเอาก๋วยเตี๋ยว ใส่ผักหน่อยนะคะ เอาอย่าลืมนะคะ เอาข้าวผัดด้วยนะคะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเสร็จยังคะ แม่ค้ากำลังทำก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวผัดคะ
ข้าวผัดค่ะ
อ๋อ จัก จักหน่อยสิทำก๋วยเตี๋ยวบ่ค่ะ อืม
ไปเก็บผักไปเก็บผักอีตัวให้ลูกค้าหน่อย
แม่ค้า
ค่ะ
ไปเก็บผักให้แม่ค้าเหรอคะ
ค่ะไปเก็บผักอีตัวก็ไปเก็บผัก นานานะ อย่าลืม นะ เอา ไปเก็บผักอีตู้ให้ ให้หน่อย อะไร แล้วเหรอ ผักอีตู้ แค่เอามาเอามา
อันนี้ผักอีตูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวางลง ก็ใส่อยู่
นะคะเอาเอามาโชว์นะคะว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะเอามาวางไว้ตรงนี้ มา ถ้าไม่ถนัด
ที่จะมอง
บะหมี่ เห็ดก๋วยเตี๋ยว
เพชรก๋วยเตี๋ยว พี่บาง
ทำไมภาพ
มันไม่ใช่แป้งมันคือหมู
ใช่ค่ะมันคือหมูนะคะ หมูสับ
หมูสับ คุณ ลูกค้าขอมา
นี่น้ำมันเอา มาหนึ่งใส่น้ำมันให้ นะคะทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ
ตำหมกหุง ตำหมกหุงให้น้าหนูอยู่
ตำบักหุ่งให้น้าหนุ่ยก่อนนะคะถึงจะทำ ทำข้าวผัดให้ยาย
หูพี่ตำแหลกๆเลย พี่ ลูกค้าตำแหลกๆ ยังไม่เสร็จนะ เอาใส่ผักก่อนด้วยจ้าหูผักยาวมาก โอ้ ยังพอพออย่าสับอีก พอ เดี๋ยวลูกค้าใส่ไม่ได้
แหลก อันนี้ก็คือบักเวอร์อันนี้คืออะไรคะ
บุกม่วง
บัก เออม่วงก็จะมันบักเวอร์ What ใครจะสั่งเจ๊ปายรีบสั่งเด้อ เจ๊ปายจะปิดร้านแล้วนะ
เออพี่ปางพี่ปางมันลูกค้าเหมือนน้องปายเลย
โอเค
พี่ปางปิ้งหมูให้ให้ลูกค้าหน่อย
โอเคได้จ้า นี่นะคะหมูของเราใช่ไหม
ใช่
ก็
อู้ตำแหลกแล้ว
ยายสั่งเป็นข้าวผัดนะ
แล้วข้าวผัดคือเอาข้าวข้าวมันไก่ โอเค
ยายเอาข้าวมันไก่
แกบอกว่าเอาข้าวมันไก่
ปิ้งก่อนนะ นี่เราก็จะ ใส่ยาก
อืม
แล้วก็จะปิ้งตรงนี้ แรกเลย
มันจะแกลกัน
อันนี้ไก่นะคะ อันนี้ อันนี้อะไร
อันนี้มันคือ
ไก่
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 ที่ไปไปไปยิงไก่มามันตายเลย มันเป็น
เจ๊ไปไปยิงไก่มา
ร่างไก่
อันนี้คือหมูนะคะ นี่คือไก่เราอ่ะไปเอาอันนี้ใส่ข้าวมันไก่
ใช่
นี่พี่จะปาดหมู
อันนี้มันคือ อันนี้มันคือหมูหมู
อันนี้ไก่ เปลี่ยนใจแล้ว อันนี้หมูสับ ใครจะทานหมูสับบ้าง
โอ๊ยพาไปไปฉับไก่ก่อน ตามที่นับมันอยู่ โอ้โหตำแหลกๆแล้ว
จาน
ว้าย ไม่น่าพี่ตำแหลกๆแล้ว
อันนี้เจ๊ปายทำ ทำ เจ๊ปายทำอะไรคะ
ทำผัดกะเพราแล้วก็ ทำหมูสับ
บ้า เธอทำข้าวมันไก่ไม่ใช่เหรอ
ทำข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ให้ยายใช่ไหม
ใช่
อุ้ย ได้เนื้อแล้ว
โอ้ได้เนื้อแล้วเหรอ
นี่เนื้อ เนื้อไก่ เอาไว้ใส่ข้าวมันไก่
เดี๋ยวแล้วแล้ว อืมแกะออกได้แล้ว เนี่ย
ขอสักไม่ใช่
อันนี้มันคือ เดี๋ยวขวดมาแป้ง เชื่อซับแกแต่งชีชี้ชื่อให้ไหนนะ โอ้โห โอ้ย
ต้องไปทำทำ
พี่ไม่ได้ทำมันทำเอง
ผัดของทำไหม